สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า ว่า map ที่ชื่อว่าว่าอะไรนะ ไก่ย่าง Star Tower กันค่ะ มาเล่นกันเลย ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว ตอนนี้เราถึงด่านที่สามสิบแอบเห็นว่าด่านร้อยสามยากก็คือไปเลยค่ะนานๆจบ ตุ้ม บัก บักเสยเลย สามสามสามก็คือมันง่ายมากเลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ย คือสนุกมากแบบนี้ วิ checkpoint checkpoint เราจะไม่ reset ค่ะมีอย่างเดียวคือ reset ทุกคนมันมี reset ตรงนี้นะ reset ต้องสีฟ้าๆทุกคนเห็นปะแล้วก็กดเลยแค่นั้นแหละ ก็คือไม่ยาก ก็แอบเห็นแล้วว่ามันจะเป็นสีเขียวนะคะ คือมา ตุ๊บตุ๊บ ว้าวใกล้ถึงแล้ว แบบนี้คนเล่นก็ถือว่าเยอะนะเพราะมันสนุกมากมันมี checkpoint อะ มันสิบแล้วค่ะ พอหกสิบก็อาจจะ เป็นพื้นเลื่อน เฮ้ยทุกคนดูนี่นะ บัก โนว่าติ้งก็ไม่เข้ามาเฮโอ้ยใช่ก็วันนี้ สั้นมากค่ะถ้าจบถ้าจบแล้วเราจะลองทำดูแล้วก็จะลองเองด้วย แล้วแบบ no ว่าติ้งก็ไม่เข้ามาเฮ แล้วก็วันนี้นี่เฟน no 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 อ่า just pass ก็มา birthday สูมา no ว่าติ้งก็ไม่เข้ามาเฮโอ้ย no ว่าติ้งก็ไม่เข้ามาเฮก็จบเลย Hey what is can you my is ร้องอะไรก็ไม่รู้นี่น่ากินมากอยากกินเลยอะ แอบหิวนะคะ No think I come my hair No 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 I just just got my birthday so gonna everything get home อันนี้ก็น่าจะสูงอยู่นะประมาณแปดสิบ แปดสิบเก้าสิบเนี่ยแหละก็สูงนะคะอันนี้ ก็คือเราเสียน้ำปีนะคะ นี่คือ น่าจะเก้าสิบนะอันเนี้ย ไม่สิ น่าจะหนึ่งร้อย ใกล้ถึง น่าจะเก้าสิบนี่แหละ โอเค ตึง โอ้ยตกอีกแล้ว ถ้ามันตกอีกคือจะไม่เล่นละนะ โอ้ยเกือบ ดีนะ นี่ไงจริงแหละโนว่า ติงกันไม่เข้ามาเฮโอ้ยไม่ได้ มาไปกัน จุ๊บ next level นี่ไงทุกคนร้อยสามนะคะ เราจะเล่นด่านร้อยสามนะ อันนี้จะเป็นรถอะไรไม่รู้นะคะ ถ้าห้านาทีแล้วคือต้องหยุดเลยนะ อุ้ยสี่นาทีสามเอ็ด ต้องรีบละ แป๊บแป๊บเต็บเต็บเพราะเราจะเอาลง YouTube คือห้ามเกินหกนาที ห้ามกดเจ็ดนาทีนะคะของ YouTube แล้วก็เลยเลือกเป็นห้านาที เฮ้ยหรือหกนาทีก็ได้นะ แต่ห้ามเกินเจ็ดนาทีนะ ไม่งั้นมัน อ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อืม คืองงมากค่ะทุกคน ก็คือยากมากเลยอะ มันดูมึนอะ โอ้ย คือทุกคนแล้วคือแบบ ฮะ Yes can you do to the โอ้ย ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ทุกคนคลิปนี้นานมาก บั๊กมากค่ะแม่ คลิปนี้ก็คืออาจจะบั๊กนิดนึงนะคะ นี่ไง ได้แล้ว ร้อยสามนะคะ ร้อยสาม อ้าว หลอก โดนหลอกแล้วหนึ่ง ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ไหนจริงปะ จริง มามามาเราหวังเพื่ออะไร ถ้าถึง โอเค ห้านาทีจะหกนาทีแล้ว คือเราจะสอนเทคนิคนะ ให้ขาอีกข้างหนึ่งอ่ะ มันถึงประมาณนี้เว้ย แล้วก็กดไปเลยนะ แค่นี้ง่ายมาก จบค่ะ